อ้วนได้ยังวะ อย่าเหยียบน้องนะ อ้วน อ้วน อ้วนกลับกลมโอ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ็ดไปทุกที่ทั่วแดน เฮ้ย
พี่มีนเดี๋ยวโดนน้อง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่โดนไม่ก้มอย่างนั้น
เหนื่อยมากกว่า
เร็วเร็วเร็วกระโดดขึ้นยืนขึ้น ไม่กระดีตีลังกาทำไม ยืนขึ้น อ่ะเต้นที
<laughs> พ่อใหญ่ตี้น้อย <laughs>
อ้วนอย่าเล่นน้ำอ้วน อ้วน
อย่าเอาอย่างนี้
พี่มีนอย่าทำน้องเดี๋ยวโดนน้องนะ
อ้วนมันดีๆน้ำเอาดีๆ เอาไม่เล่นนะทียังพ่อเลิกเล่นนะ อ่ะเต้นดี อะไรเนี่ยอ้วน
ไอ้แก
อ่ะ
มินอย่ากระทืบแห้งเสียงดังลูก
อ่ะเพลงใหม่เพลงใหม่ให้พี่มินเลือกเพลง
เอาไปแม่ผิดกันเองได้ไหม
ไว้คือเซเดนเลยเหรอ
เจ้า
ชอบครับเซเดนเหรอ
พี่มีนอะไรน้องอะไรอมอะไรในปาก พอตีดูที่ปากลูกอ่ะ
เหนียวอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่ยอมว่าปาก แต่ตอนนี้เขานั่งพักก้อง
บอล